สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานจอแขวนมือดึงแบรนด์ Vertex นะครับ วิธีการใช้งานจอแขวนมือดึงนั้นหลายท่านอาจจะเคยประสบปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานเมื่อดึงจอลงมาแล้วจอจะไม่หยุดตามที่เราต้องการฉะนั้นผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานที่ถูกต้องและก็จะรวมทั้งการดูแลรักษาจอเพื่อที่จะให้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากขึ้น เวลาเราใช้จอนะครับ เราดึงลงมานะครับบางครั้ง จออาจจะไม่ล็อก ปัญหานี้อาจจะเกิดจากลูกค้าที่เริ่มต้นใช้งานใหม่หรือว่าท่านที่ไม่เคยใช้งานเลยนะครับเวลาเราใช้งานจอที่ถูกต้องนะครับ ควรจะดึงลงมานะครับแล้วหยุดสักประมาณสามวินาทีแล้วค่อยปล่อยมือ เมื่อเราต้องการจะเก็บจอขึ้นให้กระตุกจอนิดนึงแล้วค่อยปล่อย นี่หยุดประมาณสามวินาทีแล้วค่อยปล่อยถ้าจะเก็บให้ถึงสุดกระบอกจอเหมือนเดิมครับกระตุกลงมาแล้วปล่อยเลยโดยมือของเราจะประคองไว้ตลอดอย่าเพิ่งปล่อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการดึงที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ เราจะมีการ เก็บรักษานะครับ จอให้มีอายุการใช้งานยาวนานก็คือเวลาเราปล่อย ข้อควรห้ามก็คือ ห้ามปล่อยมือหรือห้ามให้จอดีดขึ้นเอง ถ้าสมมติว่าจอดีดขึ้นเองอาจจะทำให้ตัวชายล่างของจอเกิดความเสียหายเพราะว่าจอจะกระแทกกับตัวกระบอกของจอนะครับสองนะครับ เวลาดึงลงมานะครับควรดึงให้พอประมาณโดยที่สังเกตดูที่ backdrop ข้างบน ไม่ให้ลงมาเกินสิบเซนเพราะว่าถ้าเราดึงลงมาเยอะเกินไปอาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผ้าจอหลุดได้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้งานและวิธีการเก็บรักษา จอเพื่อที่จะยืดอายุการใช้งานได้มากขึ้นนะครับ อีกสาเหตุหนึ่ง นะครับก็คือเป็นสาเหตุเกี่ยวกับการติดตั้ง การติดตั้งนั้นจำเป็นต้องติดตั้งจอตัวนี้ให้ได้ระนาบที่สุดนะครับไม่ใช่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเอียงเกินไปซึ่งอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้จอไม่ล็อกได้ฉะนั้นการติดตั้งช่างควรที่จะ วัดให้ได้ขนาดให้ได้ center ถ้าติดตั้งที่ผนังก็ควรที่จะติดตั้งให้แนบกับผนังถ้าติดตั้งกับเพดานก็ควรติดตั้งให้แนบกับเพดานโดยระดับน้ำต้องมีนะครับผม ครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการแนะนำการใช้งานจอแขวนมือดึงนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับลูกค้าที่เพิ่งจะเริ่มต้นใช้งานหรือลูกค้าที่ใช้งานมาแล้ว ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ